สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับก็คงเป็นวันหนึ่งนะครับเป็นวันดี ผมก็จะได้ถ่ายทอดเรื่องราวดีๆมาให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ หลายคนกำลังรอต้อนรับ หรือรอรับ พระธุดงค์ท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นสายวิปัสสนานะครับ หลวงตาบุญชื่นนั่นเองนะครับ ตอนนี้ท่านก็ได้ธุดงค์มาเกือบจะถึง กันทรลักษ์แล้วนะครับน่าจะเป็นกำหนดการที่เขียนไว้ น่าจะเป็นประมาณวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ น่าจะเป็น ยี่สิบแปด ช่วงเช้านะครับท่านจะเดินธุดงค์มานะครับสำหรับสาธุชนทั้งหลายนะครับที่กำลังต้อนรับ หรือ มา เพื่อรับอานิสงส์จากท่านนะครับจากท่าน ก็มาได้นะครับที่บ้านโนนยางตำบลโคกสะอาดอำเภอน้ำขุ่นจังหวัดอุบลราชธานีท่านจะ เดินทางมานะครับธุดงค์มาผ่านบ้านเรานะครับ ผ่าน สายศรัทธาจากญาติโยมนะครับที่มารอรับ ท่านนะครับหรือมามา สาธุการกับส่วนบุญที่ท่านได้ทำนะครับนะครับเป็นอานิสงส์ถึงพวกเรานะครับเราชาวพุทธนะครับสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการ สาธุการกับ การปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของท่านนะครับ หลวงตาบุญชื่นนะครับหลวงตาบุญชื่นนั้นนะครับ ท่านจะมาเขตเรานะตามกำหนดการที่ได้ทำไว้ข้างต้นนะครับ ของหลวงตาบุญชื่นนะครับปัญญาพุทโธนะครับพระสายวิปัสสนาสายมั่นภูริทัตโตนะครับ องค์หลวงตาบุญชื่นนั่นเองนะครับท่านได้ออกเดินทางจาริกธุดงค์ตามจารีตประเพณีการปฏิบัติของพระวัดป่าหลังออกพรรษาเพื่อหามรรคผลนิพพานนะครับบรรลุธรรมตามเจตจำนงของหลวงตานั่นเองนะครับ ท่านก็เดินทางเท้าเปล่านะครับมาเป็นพันกิโลนะครับไม่รับปัจจัยนะครับ รับแต่น้ำเปล่าเพื่อดื่มนะครับส่วนที่ได้นั้นท่านก็ได้อนุโมทนาแล้วก็มอบให้กับ สาธุกุศลต่างๆโดยเฉพาะวัดโรงเรียนต่างๆที่ผ่านก็จะเห็นท่านนะครับ ท่านก็จะผ่านนะครับผ่านมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้านะครับตำบลดงลัก นะครับภูสิงห์ศรีสะเกษยี่สิบหกนะครับมาตำบลกันทลมกันตรมนะครับอำเภอขุนหาญนะครับยี่สิบเจ็ดนะครับตำบลละลายนะครับยี่สิบแปดก็จะเป็นภูผาหมอก แล้วก็มาบ้านเรานะครับนี่ก็คือเป็นกำหนดการข้างต้นนะครับวันที่ยี่สิบเก้าจะเป็นโดมประดิษฐ์นะครับวันที่สามสิบก็จะนาฉลวยขึ้นไปนะครับ ห้วยคา คอแลน ช่องเม็ก ห้วยไผ่ นาโพกลาง สำโรง นาตาล เขมราช และก็โคกสารนะครับ อำเภอชานุมานนั่นเองนะครับ ท่านก็จะเดินทางธุดงค์ไปรอบ แล้วก็ เข้าอำนาจเจริญมุกดาหาร แล้วก็นครพนมเป็นบ้านอ่าเป็น วัดปฏิบัติของท่านนั่นเองนะครับ วัดที่ท่านอยู่จำพรรษานั่นเอง ขอบคุณทุกท่านนะครับผม แล้วพบกันแล้วก็ร่วมอนุโมทนาด้วยกันนะครับ